มาติดตามคุณเต็งหนึ่งปลอมตัวเป็นเด็กเสิร์ฟกันต่อครับดูแล้วเต็งหนึ่งก็กำลังตั้งใจมากๆเลยนะครับ
อุ้ยมีคนหล่อมาเก็บโต๊ะด้วยนะ ขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
ได้ครับ
ยกให้น้องเขายกก็ได้ค่ะ
ได้ครับ ยกไปไว้เดี๋ยวน้องยก
เดี๋ยวให้น้องเขายกดีกว่า
ได้ โต๊ะไหนเดี๋ยวผมเสิร์ฟให้
ได้ครับ
นี้
โต๊ะหก ฝรั่งนะครับ
ฝรั่งพี่ไปเสิร์ฟเลย
แหมพอเจอฝรั่งรีบโยนให้คนอื่นเลยนะครับ
ฮะ
โต๊ะสามโต๊ะมาใหม่ครับโต๊ะสองโต๊ะสอง
เมนูครับ
เอาข้าวไข่ข้นครับ ใส่ เบคอนกุ้งแล้วก็ชีสครับ ก็น้ำมะนาวเย็น
น้ำมะนาวเย็น ปอเปี๊ยะนะครับ รับอะไรอีกไหมครับ
โอ้โห เต็งหนึ่งสวมบทบาทเป็นเด็กเสิร์ฟได้เนียนมากๆเลยนะครับขนาดโต๊ะนี้ยังจำไม่ได้เลย
ครับ
อ่า เดี๋ยวสั่ง
อะไรขอโทษที ซุปไก่และหัวไช
หน้าคุณ
เอาละครับคุณผู้ชมมีคนคุ้นหน้าเต็งหนึ่งแล้วล่ะครับจะทักคุณเต็งหนึ่งด้วยโค้ดลับจับแจกของเราหรือเปล่าเนี่ย
หน้าคุณ คิมบอมปะ
คิมบอมคิมบอมนี่มันโค้ดลับของเรานี่แบบนี้รับรางวัลจากเราไปเลยครับ
เลี้ยงคิมบอมใช่ปะ
ไม่ใช่ครับ คนทักเยอะ
เต็งหนึ่ง เต็งหนึ่งปะ
<laughs> คนทักเยอะครับแต่ไม่ใช่
แม่ยังจะเนียนต่อยนะเต็งหนึ่ง
หัวไชเท้านะ
จริงเหรอ
ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ คนทักเยอะครับ
จริงเหรอ ไม่ใช่นะเต็งหนึ่งใช่ไหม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 
คนทักเยอะไม่ใช่ครับ
ทำไมหน้าเหมือนอ่ะ
ไม่ทราบครับ
เต็งหนึ่งปะ
คนทักเยอะ
ไม่หรอก แล้ว
นี่ครับ
เมื่อกี้คุยกับเพื่อนแล้วบอกว่าใช่อ่ะ ขอถ่ายรูปได้แล้วกันเดี๋ยวส่งหาเพื่อนได้ไหม
เต็งหนึ่งปากแข็งอย่างนี้ก็ต้องถ่ายรูปเป็นหลักฐานแล้วล่ะครับ
ได้ครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ ขอบคุณครับ
นี่นะฮะชมหน้าผู้โชคดีของเราในวันนี้นะครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค
บ
ครับสวัสดีครั่บ
ะ
พี่แนะนำตัวหน่อยดีกว่า พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อบิ๊กครับ
พี่บิ๊กนะฮะ
พี่บิ๊ก
โอ้โห
วันนี้รู้ตัวหรือยังคะว่าเป็นผู้โชคดีที่ไขคนลับจับแจกของเราได้
เพิ่งรู้เมื่อกี้ <laughs> ว่า
เออเพิ่งรู้มา
<laughs> ถามดีกว่าว่าพูดอะไรไปบ้างคุยอะไรกับเต็งไปบ้างคะ
ครับผม
ก็ คือจริงๆเราก็มาเดินสยามบ่อยแต่คราวเนี้ยก็เห็นดาราบ่อยแต่คือเราก็ไปนั่งทานข้าว
อ่า
อย่างเงี้
เออค่ะ
ครับ
ยก็คือแบบ เฮ้ยใช่หรือเปล่าวะเขาดาราใครจะมานั่งเสิร์ฟอาหารอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้นั่งเสิร์ฟเขาเดิน
อ๋อ
เออเดินเสิร์ฟ <laughs> เดินเสิร์ฟเดินเสิร์ฟ
เสิร์ฟอยู่พี่เออ
<laughs> ค่ะ
นั่นแหละก็เลยก็ทักไปเขาก็บอกเออไม่ใช่มึงเป็นหน้าเหมือนหรือเปล่ามีคนทักอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ๋อ
หลาย
คือตอนแรก
า
ครั้งแล้วเออ
ก็ยังไม่ยอมรับ
เอายังไม่ยอมรับนะแล้วพี่ไม่ยอมรับแล้วพี่ทำ
ใช่ใช่
แล้วยังไงต่อคะ
ไงอ่ะ ใช่นี่ใช่อย่างเงี้ย
ก็บอก เออ ก็คือจะคือเรามาคนเดียวด้วยเราจะแบบเฮ้ยเราเจอคนเนี้ยเช็คก็เลยขอถ่ายรูป
อ๋
อ๋อ
แล้วก็ไป
อ
จะขอถ่ายรูป
ส่ง ไลน์ให้เพื่อนว่าเฮ้ยใช่เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนึกว่าขอไลน์ด้วย
ไม่ได้ขอไลน์ขอถ่ายรูปเฉย
อ่า
แต่ก็คือยังไม่หยุดยังคุยต่อไงใช่ไหมคะคุย
ๆก็คุยต่อใช่
ทำไมพี่ไม่
ต่อ
ใช่
หยุดพี่คุยเขาไม่
พี่บอกพี่ไม่หยุด
คือเป็นคนที่แบบว่าถ้าสงสัยแล้วมันใช่มันก็จริงอะคือจะ
เออค่ะ
ดื้อดันดื้อดึงอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
อ่าอ่าอ่า
เออ
มันต้องใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วพี่ไปพูดอะไรที่มันถูกต้องโค้ดลับของเราเนี่ยพี่รู้ตัวอย่างอ่ะพี่ถามอะไร
คืออย่างแรก
อ่ะ
ไปบ้างอ่ะ
ไล่มั่งไล่ไล่เลย
เออ
อ่าไล่จาก
ค่ะถ่ายถามอะไรอีก
เออ หน้าคุ้นๆแบบเหมือนเล่นละครเป็นคิมบอมหรือเปล่าอะไรอย่าง
อ๋
อ๋
เงี้ยชื่อคิม
อ
อ
บอมในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออเออที่เล่นกับพี่ชมพู่
ค่ะ
อ่าใช
เออ่ที่ชื่อคิมหันแต่ว่าเรียกชมพู่เรียกคิมบอม
ประมาณนั้น อ่า ใช่
นั่นเลยค่ะก็คือคนรับจับแจกของเราในวันนี้นะคะดัง
อ๋อ
นี่นะฮะ
นั้นก็เลย
โอเค
เป็นผู้โชคดีนะคะรับรางวัลไปเลย 2,000 บาทค่ะเย
ครับขอบคุณครับ
้
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งหน้าพี่มาสยามหรือมาอะไรพี่ก็ต้องแบบลองจับผิดอย่าเรียกจับผิดเลยลองสังเกตรอบข้างดีกว่าแล้วคุณผู้ชมที่เห็นดูอยู่นะดูคุณพี่บิ๊กนะก็อย่าลืมนะเวลาไปไหนก็ลองสังเกตดูบางทีอาจจะเป็นแบบกระเป๋ารถเมล์พนักงานขายหรือว่าบางทีแบบ
ดีใจด้วย ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ เออ ต้องรีบแบบสอดสายสายตาหาเลยอาจจะเป็นซุปตาที่จำแลงกายมาก็ได
ถูกต้องนะฮะดูตัวอย่างของเราไว้ให้ดีเฮ้
้ ได้รับรางวัลกันมาง่ายๆวันนี้ขอบคุณมากเลยนะค
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ เป็นยังไงบ้างพนักงานเสิร์ฟของเราเบรกที่แล้วบอกว่าเห็นบอกจดไม่ทันจำอะไรก็ไม่ค่อยได้เป็นไงคะดีขึ้นไหมเบรกนี้
ครับ อืม ก็ดีขึ้นนะครับคือเรา
เสิร์ฟผิดอยู่ป่ะฮะ
ไม่แล้วเพราะว่ามีคนช่วยยก
อ่า อ่า
เริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นแล้ว
ให้ถูกแต่ว่าแต่คือเราก็จะเริ่มรู้ว่า จริงๆอ่ะไม่ต้องจดละเอียดหรอกเขาดูรู้ คือแบบ ไข่ข้นกันเนี้ยก็จบแล้วอ่ะคือแล้วก็บวกกับอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย ตอนแรกๆเราจดแบบข้าวไข่ข้นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
การันอะไรใส่ให้เขาครบเลย
ใช่มันคันครบอ่ะคือเราก็กลัวเขาจะอ่านไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ
คัดลายมือคัดลายมือ
ก็เลยตอนหลังๆก็เอาโอเคก็ใช้คำย่ออะไรเงี้ยก็ได้เร็วขึ้นแล้วก็ฟังทันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เริ่มชำนาญขึ้นเนอะ
เขียนใบไข่คนอย่างนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนอะ
อ๋อ
อันนั้นเหนื่อยเลยอ่ะ
โอ้ย
ขอบคุณครับ ดีครับ
ทำไมอะไรเนี่ย ตีก็ได้ไง
เสิร์ฟดีๆนะ
ขอโทษค่ะ
หิวแล้วเนี่ยนานเหลือเกินสั่งกว่าจะได้เนี่ย แฟนเขา
แฟนเนี่ยสปอนเซอร์ผม
เดี๋ยวโดนนะนี่
ตายแล้ว แฟนเด็กนะเราเนี่ย
นั่นเด็